เมื่อแม่ต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย ลูกสาวที่เธอรักกลับแต่งงานกับสามีของเธอเอง ความลับดำมืดถูกเปิดเผยความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลบเลือนเรื่องราวที่สะเทือนใจจนคุณต้องขนลุก นี่คือเรื่องราวสุดสะเทือนใจที่จะทำให้คุณต้องหยุดหายใจ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความสุขกลับกลายเป็นสถานที่แห่งความลับดำมืด เสียงหัวเราะของครอบครัวที่เคยก้องกังวานในห้องนั่งเล่นบัดนี้เงียบงัน แม่มองไปที่ลูกสาวของตัวเองดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด บนโต๊ะอาหารทุกสายตาต่างจ้องมองกันโดยไร้คำพูด แม่ไม่เคยคิดเลยว่าวันที่เธอจะต้องสูญเสียทุกอย่างจะมาถึงเร็วขนาดนี้ แต่สิ่งที่เธอเห็นตรงหน้ากำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ลูกสาวของเธอยืนเคียงข้างผู้ชายคนนั้น ผู้ชายที่เธอเคยรักสุดหัวใจ สามีของเธอเอง แม่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า เธอพยายามหายใจเข้าลึกๆแต่มันกลับติดขัดในลำคอ เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะดังออกมาให้ทุกคนได้ยิน ลูกสาวเธอส่งยิ้มบางๆแต่กลับเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน แม่ขนูจะแต่งงานกับเขา ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่งเหมือนเวลาถูกแช่แข็ง แม่จับขอบโต๊ะไว้แน่นร่างกายของเธอสั่นสะท้าน สามีของเธอไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่กุมมือของลูกสาวไว้แน่น ความทรงจำมากมายพรั่งพรูเข้ามา จากวันที่เธออุ้มลูกสาวไว้ในอ้อมแขน จากวันที่เธอสัญญาว่าจะปกป้องลูกจากทุกสิ่งบนโลกนี้ แต่วันนี้ลูกของเธอกลับหันหลังให้ และเลือกทำร้ายเธอในวิธีที่โหดร้ายที่สุด น้ำตาหยดแรกไหลลงอาบแก้ม เธอพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ทำไม คำถามเดียวที่หลุดออกจากปากพร้อมกับหัวใจที่แตกสลายเป็นเสี่ยงเสี่ยง ลูกสาวมองหน้าแม่ดวงตาเต็มไปด้วยความเฉยชา แม่ควรยินดีกับหนูสิ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางใจ แม่สั่นศีรษะช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด นี่มันผิดผิดมาก เธอก้าวไปข้างหน้าหวังจะคว้าตัวลูกสาวไว้แต่สามีกลับยืนขวาง มือของเขาจับแขนลูกสาวแน่นราวกับปกป้องเธอจากแม่ ภาพนั้นทำให้แม่แทบจะยืนไม่อยู่ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เสียงของเธอสั่นเครือเต็มไปด้วยความโกรธและความเสียใจ ลูกสาวเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะแส่แย้ยิ้มบางๆ แม่ต่างหากที่ต้องยอมรับความจริง แม่รู้สึกเหมือนถูกผลักให้จมดิ่งลงในหลุมดำ เธอหอบหายใจหนักหัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก ฉันเลี้ยงเธอมา ฉันรักเธอ ลูกสาวหัวเราะเบาๆก่อนจะกระซิบเสียงเย็นเยียบ แต่หนูรักเขา สิ้นคำพูดนั้นแม่ก็รู้ว่าทุกอย่างไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้ว หัวใจของเธอแตกสลายเป็นเสี่ยงๆบ้านหลังนี้ไม่มีที่สำหรับเธออีกต่อไปแล้ว แม่ยืนนิ่งน้ำตาเอ่อคลอ ขาสั่นจนแทบทรุดลงกับพื้น เธอจ้องมองลูกสาวราวกับไม่รู้จักกันมาก่อน เธอกำลังทำลายทุกอย่าง เสียงของเธอสั่นไหวราวกับลมหายใจสุดท้ายของความหวัง ลูกสาวกลับยิ้มบางๆ สามีของเธอกุมมือของลูกสาวไว้แน่น เราเลือกกันแล้วคุณควรยอมรับ คำพูดนั้นเย็นชาราวกับตัดขาดทุกความสัมพันธ์ แม่หอบหายใจหนักทรมานราวกับกำลังจมน้ำ เธอกัดฟันแน่นพยายามกลั้นสะอื้น ฉันเป็นแม่ของเธอ ลูกสาวกระพริบตาช้าๆก่อนจะตอบกลับมาด้วยเสียงเรียบ แต่ตอนนี้หนูกลายเป็นภรรยาของเขาแล้ว แม่รู้สึกเหมือนถูกแทงซ้ำอีกครั้ง เธอมองไปรอบๆบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ ตอนนี้กลับเย็นชาและเงียบงัน เธอไม่มีที่ยืนในชีวิตของพวกเขาอีกต่อไป แม่สูดหายใจลึกกำมือแน่นก่อนจะหันหลังเดินออกจากบ้าน หัวใจของเธอหนักอึ้ง แต่เธอรู้ว่า บางครั้งการจากไปก็เป็นทางเดียวที่จะรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองไว้ได้ แม่ก้าวเดินออกไปจากบ้านหลังนั้น ลมเย็นพัดกระทบผิวเธอไม่รู้สึกถึงความหนาวอีกแล้ว สิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นคือความว่างเปล่าในหัวใจ เธอหันกลับไปมองบ้านที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง ที่นั่นเคยเป็นสถานที่แห่งความสุข แต่ตอนนี้มันเป็นเพียงอดีตที่เธอไม่มีวันกลับไปได้อีก เสียงหัวเราะของลูกสาวดังขึ้นจากในบ้าน แม่หลับตาลงน้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงข้างแก้ม เธอไม่ใช่ภรรยาอีกต่อไป และเธอคงไม่ใช่แม่ของลูกสาวคนเดิมอีกแล้ว เธอค่อยๆเดินจากไป ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แต่ในใจเธอรู้ดี รอยแผลนี้จะไม่มีวันหายไปตลอดชีวิต แม่เดินไปตามถนนที่ทอดยาวขณะที่แสงไฟจากบ้านหลังอื่นส่องสว่างอยู่รอบตัว แต่สำหรับเธอทุกอย่างดูมืดมน เสียงฝีเท้าของเธอก้องกังวานในความเงียบ หัวใจเต้นช้าลงราวกับแบกรับน้ำหนักของความเจ็บปวด เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆดำครึ้มบดบังแสงจันทร์ เหมือนกับความรู้สึกของเธอที่ไม่มีที่พึ่งพิงอีกต่อไป เอ เธอหยุดยืนที่ม้านั่งในสวนสาธารณะ ที่แห่งนี้เคยเป็นที่ที่เธอพาลูกสาวมาเล่นเมื่อยังเด็ก ภาพในอดีตย้อนกลับมา เสียงหัวเราะของลูกสาวตอนเป็นเด็กดังก้องอยู่ในหัวของเธอ เธอเคยเป็นโลกทั้งใบของลูก แต่ตอนนี้ลูกสาวของเธอเลือกทางที่แตกต่างออกไป เธอถอนหายใจหนักหัวใจร้าวราน มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อยกขึ้นปาดน้ำตาที่ไหลไม่หยุด เธอไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหนต่อ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอมั่นใจ เธอจะไม่มีวันกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก เพราะมันไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไปแล้ว แม่ยังคงนั่งอยู่ที่ม้านั่งในสวนสาธารณะ ลมกลางคืนพัดผ่านร่างกายของเธอทำให้เธอรู้สึกหนาวสั่น แต่สิ่งที่หนาวเย็นกว่านั้นคือหัวใจของเธอ เธอรู้สึกเหมือนวิญญาณของตัวเองถูกพรากไป สายตาของเธอเหม่อลอยมองไปยังถนนที่ทอดยาวไร้จุดหมาย เธอคิดถึงอดีตคิดถึงวันคืนที่เคยมีความสุข ภาพของลูกสาวตัวน้อยที่เคยเรียกเธอว่าแม่ขา ภาพของสามีที่เคยสัญญาว่าจะรักเธอจนวันสุดท้าย แต่ตอนนี้ทุกอย่างพังทลายไปหมดแล้ว เธอหลับตาลงปล่อยให้หยดน้ำตาสุดท้ายไหลริน เสียงรถแล่นผ่านไปมา แต่ในใจของเธอมีเพียงความเงียบ เธอรู้ว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอค่อยๆลุกขึ้นจากม้านั่งสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ถึงแม้หัวใจจะเจ็บปวด แต่เธอจะก้าวเดินต่อไป ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อตัวเธอเอง แม้ว่าข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอจะไม่หันกลับไปมองอดีตอีก เธอเดินจากไปพร้อมกับเงาของเธอที่ทอดยาวไปบนทางเดิน เป็นเงาของผู้หญิงที่แตกสลาย แต่ยังมีแรงพอจะเดินต่อไปข้างหน้า เธอก้าวเดินไปข้างหน้าแม้จะไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน หัวใจยังคงปวดร้าวแต่เธอไม่ยอมให้ความเศร้าฉุดรั้งเธอไว้ ลมเย็นพัดผ่านเส้นผมของเธอปลิวไสวไปตามแรงลม เธอกอดตัวเองเบาๆราวกับปลอบโยนตัวเองในค่ำคืนอันเดียวดาย เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องไปตามถนนที่เงียบสงัด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหนักอึ้งของอดีต แต่เธอรู้ว่าเธอไม่อาจจมอยู่กับมันได้ตลอดไป เธอแหงนหน้ามองท้องฟ้าดวงจันทร์ยังคงส่องแสงจางๆ แม้ว่าจะถูกเมฆบดบังไปบางส่วน แต่สุดท้ายแสงของมันก็ยังไม่ดับลง เธอคิดว่าตัวเองก็เช่นกัน แม้วันนี้เธอจะเจ็บปวด แม้วันนี้เธอจะสูญเสียทุกอย่าง แต่เธอยังมีลมหายใจ และตราบใดที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ร่างของเธอค่อยๆจางหายไปในค่ำคืนอันเงียบสงบ ปล่อยให้อดีตอยู่ข้างหลัง และเดินหน้าต่อไปยังวันพรุ่งนี้ที่เธอจะสร้างขึ้นมาใหม่ เธอเดินหายเข้าไปในเงามืดของค่ำคืน เสียงลมหายใจสั่นเทาของเธอค่อยๆสงบลง เธอหยุดยืนที่มุมถนนมองแสงไฟจากเสาไฟฟ้ากระพริบเป็นจังหวะ มันเหมือนกับชีวิตของเธอที่สั่นคลอน แต่ยังไม่ดับลง เธอคิดถึงลูกสาวของเธอคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดวงใจของเธอ เธอคิดถึงอดีตสามีคนที่เธอเคยเชื่อใจและมอบทั้งชีวิตให้ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ใช่ครอบครัวของเธออีกต่อไปแล้ว เธอถอนหายใจยาวค่อยๆหลับตาเพื่อกักเก็บความรู้สึกสุดท้าย จากนี้ไปเธอจะไม่หันกลับไปมองอดีตอีก เธอจะใช้ชีวิตเพื่อเธอเอง เธอจะก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีเงาของใครฉุดรั้งอีก เธอลืมตาขึ้นมาดวงตาเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น เธอเดินต่อไปฝ่าแสงไฟสลัวๆและเสียงเงียบของเมืองที่กำลังหลับไหล ค่ำคืนนี้อาจจะยาวนาน แต่เธอรู้ว่าในที่สุดรุ่งอรุณก็จะมาเยือน เธอเดินต่อไปอย่างมั่นคงแม้หัวใจจะยังเจ็บปวด แต่เธอรู้แล้วว่าไม่มีประโยชน์ที่จะจมอยู่กับอดีตที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆปล่อยให้ความเจ็บปวดถูกพัดพาไปกับสายลมกลางคืน ดวงไฟจากบ้านเรือนส่องสว่างอยู่ไกลๆ ชีวิตยังคงดำเนินต่อไปไม่ว่าหัวใจของเธอจะแตกสลายแค่ไหน เธอจะไม่เป็นเหยื่อของชะตากรรมอีกต่อไป เธอจะสร้างเส้นทางของเธอเองแม้จะต้องเดินเพียงลำพัง เธอหยุดยืนริมสะพานมองผืนน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ มันนิ่งสงบเหมือนเธอในตอนนี้ ในที่สุดเธอก็พบกับความสงบที่แท้จริงในใจตัวเอง เธอหันหลังให้กับอดีตก้าวเดินไปสู่อนาคตที่รออยู่เบื้องหน้า เธออาจจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่เธอจะไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เพราะจากนี้ไปเธอเป็นอิสระแล้วจริงๆ